สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิ่งเอาพลังงานบวกมาให้อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นพลังงานของ12 ราศีซึ่ง ตามชื่อคลิปพลังงานนี้เป็นของชาวถึงคิวมีนแล้วนะคะ ราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มีน ถ้าคุณมีความเกี่ยวข้องกับมีน มาส่องดูคลิปนี้ได้ รวมถึงชาวส่องที่อยากจะมาส่องมีนอะไรแบบนี้ก็มาแอบส่องดูกันได้นะคะ ก็เปิดใจให้กว้างเนาะพลังงานเป็น vice versa หรือพลังงานเป็น random ของท่านอื่นๆได้ ไม่ได้เจาะดูที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติว่าอยากจะดูพลังงานที่เป็นของคุณน่ะ มันจะต้องเป็นการดูส่วนตัว ถ้าใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัว ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ ตรงนี้ เป็นไลน์ส่วนตัวแล้วก็เป็นไลน์สำหรับดูคิวดูการดูดวงจองคิวดูดวงเท่านั้นนะคะ ก็ มาจองดูคิวมาจองดูดวงกันได้ มาจองคิวดูดวงกันได้ ถ้าใครที่อยากจะดู ไข่มีทั้งโปรหลักแล้วก็โปรเสริมให้ ซึ่งรายละเอียดเป็นยังไงมาถามไข่เพิ่มเติมได้ แต่ไข่มีแปะรายละเอียดไว้ให้ในทุกคลิปเลย ใต้คลิปทั้งหมดของทุกคลิปที่ไข่ลงอ่ะ ทีนี้ พลังงานนี้เป็นการส่องในช่วงพลังงานของ พฤษภาคม เมษปี 2021 นะคะ มาดูกันว่าพลังงานความรักตรงนี้ของชาวมีน พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวมีน พลังงานเป็นอย่างไรกันบ้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยบอกด้วยพลังงานจักรวาลช่วยบอกด้วยนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวมีน พลังงานเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย พลังงานตรงนี้มี energy นี้ keep an open mind เป็นความรักที่เขาเรียกว่า ดีลกับใครบางคนที่ ไม่ว่าตอนนี้คู่ของคุณหรือว่าความรักของคุณจะลงตัวแล้วหรือลงตัวหรือไม่ลงตัวยังไงก็ตามแต่นะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อย่างไรก็ตาม พอไพ่มันเป็นรวมไข่ไม่ได้เจาะดูสถานะใดสถานะหนึ่ง ทีนี้ไข่จะบอกว่ามีนตรงนี้มันจะมีบางคนที่แบบว่าเกี่ยวกับคนที่แบบ โดยเฉพาะคนที่เป็นคู่กันเลยอะ่ะ เพราะมันเป็นไพ่ที่ขึ้นว่า your soulmate โดยเฉพาะคนที่เป็นคู่กันเลยเนี่ย มันจะมีความที่ว่าคนที่คุณเกี่ยวข้องอะ่ะ หรือคู่ของคุณเป็นอะไรที่แบบว่า คุณค่อนข้างคาดเดาหรือคาดการอะไรบางอย่างกับคนคนนี้ได้ยากเหมือนกัน หรือในอดีตที่ผ่านมามันมีเรื่องราวหลากหลายมากมายเกิดขึ้นในความรัก ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนที่เป็นอดีตกันมา หรือว่าเป็นคนที่แบบกลับมาหากัน หรือว่าเป็นคู่ปัจจุบันหรืออะไรก็ตามแต่พลังงานตรงนี้คือ energy ของมีนบางท่านที่ว่าอะทุกๆอย่างในเรื่องของความรัก เปิดใจให้กว้างมากๆ เปิดใจกับคนที่คุณรัก เปิดใจกับคนที่คุณเกี่ยวข้อง หรือรวมถึงเปิดใจกับสถานการณ์ความรักของพวกคุณอะไรแบบนี้นะคะ มันจะมีพลังงานแบบนี้ ของบางคนเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาเป็น your soulmate your soulmate ที่คุณเกี่ยวข้อง may differ from your usual type and expectation นะทีนี้พลังงานในกองไพ่ก็มีพลังงานลักษณะที่ว่า เป็นชาวมีนบางท่านที่อาจจะมีพลังงานบางอย่างที่อยากได้ความช่วยเหลืออะไรบางอย่างในเรื่องของความรัก มี let your friends help you หรือว่า let somebody let someone support หรือ help you ในเรื่องของความรัก แล้วก็มันจะเป็นพลังงานที่ว่ามันจะมีแบบเขาเรียกว่าบางคนอาจจะเป็นสถานการณ์อะไรบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือเรื่องราวของความรักที่ว่าอาจจะต้องเหมือนแบบเป็นจังหวะที่อาจจะมีบุคคลอื่น ๆ เข้ามาช่วยเหลือ หรือบุคคลอื่น ๆ เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความสัมพันธ์ ระหว่างคุณสองคนอะไรแบบนี้ได้ไม่ใช่แค่พวกคุณอะไรแบบนี้นะคะเออมันจะมีชาวมีนบางคนที่มีพลังงานแบบนี้ได้ ทีนี้ มาดูพลังงานของ energy ไพ่รวม พลังงานรวม พลังงานพื้นในช่วงนี้ของมีนเป็นยังไงกันบ้างไพ่เด้งออกมาเลยนะ ว้าวไพ่ดีนะ พลังงานความรักความสัมพันธ์พลังงานของชาวมีนนะคะ ราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มีน พลังงานในช่วงนี้ของมีนเป็นยังไงบ้างเอ่ย พลังงานในช่วงนี้ของมีนเป็นยังไงบ้าง พลังงานในช่วงนี้ของมีนเป็นอย่างไรบ้างคะ ว้าว ไม่ธรรมดา ว้าว ไม่ธรรมดา พลังงานไพ่ไม่ธรรมดาเลยนะโอ้พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวมีน ว้าว โอเค พลังงานไพ่ดีมาก มีไพ่ใหญ่ถึง3ใบ เซตแรกนี้ไม่ได้มีไพ่เสีย พลังงานไพ่นี้เป็น Magician ค่ะ เป็นความรักที่มีบางคนมีใครที่แบบว่าคู่ของคุณเป็นคนที่มีการเคยออกไปและกลับเข้ามาในชีวิตได้สำหรับบางคน รวมถึงคนบางคนตรงนี้ที่ว่าถ้าคุณไม่ใช่คนที่มีพรสวรรค์อะไรบางอย่าง คุณสามารถเกี่ยวข้องกับคนที่มีพรสวรรค์ มีอะไรแบบที่ talent หรือมีความสามารถพิเศษ หรืออะไรบางอย่างที่มี skill หรือสามารถที่ว่าเป็นคนบางคนที่เป็นแบบว่าได้มีพลังงานของคนรักที่สามารถเป็นคนรักที่ดีให้กับคุณได้ หรือตัวคุณเป็นคนรักที่ดีมากๆให้กับใครได้อยู่ตรงนี้แหละ และมีความวนเวียนได้สำหรับบางท่านนะ พลังงานตรงนี้เป็นอีกนัยหนึ่งที่หมายถึงช่วงบางช่วงตรงนี้ของมีนบางท่านในคลิปนี้เป็นจังหวะเปิดทางของชีวิตรักที่ดีขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่ใช้เวลาในเรื่องของความรักบ้างก็ตามสำหรับมีนบางคนตรงนี้พอไพ่ตรงนี้เดี๋ยวขอพูดไพ่ใหญ่ให้หมดเลย ไพ่ตรงนี้นะคะ มี energy ที่เป็นพลังงานไฟด้วย คุณมีไพ่ The Sun นอกจาก Magician ที่เป็นไพ่ใหญ่แล้ว พลังงานไพ่ใหญ่อีก energy หนึ่งของมีคือ The Sun มารับพลังงานบวกไปเยอะๆ เห็นไหมนี่ไข่มี The Sun มาให้ Sun ที่อยู่background ด้านหลังนะคะ แล้วก็มี Sun แบบนี้ด้วย ใครที่เป็นน้องๆ พี่ๆ ป้าๆ นาๆชาวมีน คุณลุงคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรก็ตามแต่ตรงนี้ที่ติดตามไข่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนอายุเท่าไหร่ พลังงานตรงนี้ ใครที่เป็นมีนนะคะ มารับพลังงานบวกตรงนี้ไปเป็น The Sun คือจะบอกว่ามันจะเป็นความสุขหรือความที่ว่าเป็นพลังงานที่ดีเหมาะเจาะหรืออะไรบางอย่างเปิดทางในความรักที่สดใสมากขึ้นในช่วงพลังงานไพ่แบบนี้ อาจจะเป็นมีนที่ตรงกับลิงก์คลิปนี้ที่ว่าเป็นเหมือนอนาคตดีๆ หรือความสุขดีๆของความรักที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในช่วงใกล้ๆแบบนี้ และมีผลส่งไปถึงอนาคตอันใกล้ได้ และที่สำคัญบางคนเกี่ยวกับพลังงานธาตุไฟด้วย อาจจะเป็นพวกชาวธาตุไฟที่เป็นสิงห์หรือเป็นเมษสิงห์ธนูอะไรแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เป็นพลังงานตรงนี้คือ มันจะมีบางคนที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะคะ มันจะมีบางคนที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาได้ด้วย หรือพลังงานนี้เป็นพลังงานความสุข แล้วก็มีบางคนตรงนี้มี energy นี้ด้วยเกี่ยวกับพลังงานของพฤษภได้ด้วยค่ะ เป็นมีนที่บางคนเป็นเกี่ยวกับพฤษภเป็นธาตุดินได้ และอีกในหนึ่งคือจะบอกว่าตรงนี้เด่น ตรงที่ว่าเป็นพลังงานไฟกับดินได้ กันพฤษภมังกรแล้วก็เมษสิงห์ธนู ทีนี้ มีคนแอบมองไข่ด้วยแหละ <laughs> อ่านไพ่ไปเอเดนนั่งแอบมองอยู่ตรงนู้น <laughs> ยังไม่หลับ <laughs> นะคะไพ่ Hierophant บางคนตรงนี้อาจจะเกี่ยวกับคนที่อยู่ในเครื่องแบบ ตัวคุณอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบ หรือคุณเกี่ยวข้องกับใครที่เป็นคนในเครื่องแบบก็ได้ ไพ่อย่างเงี้ยยังจะเกี่ยวกับพวกพลังงานที่เป็นลักษณะที่ว่ามีอาชีพอะไรบางอย่างที่เป็นครูบาอาจารย์ หรือถ้าไม่ใช่ถ้าเขาหรือคุณไม่ใช่ครูบาอาจารย์ที่เป็นครูที่สอนใคร ก็จะเป็นพลังงานหมายความว่าเป็นงานบางอย่างที่ค่อนข้างที่จะ มีลักษณะแบบว่า มีตำแหน่งหรือเป็นงานที่ราชการหรือเป็นงานอะไรที่แบบว่าเป็นเครื่องแบบอะไรแบบนี้ได้หมดเลย งานที่แบบเป็นเขาเรียกว่างานที่มีเกียรติอะพูดง่ายๆเลย ตามนั้นและเป็นพลังงานที่บางคนเกี่ยวกับต่างชาติต่างประเทศได้ด้วยนะ พลังงานตรงนี้มี energy แบบนี้ด้วย มันมีความที่ว่ามันเป็นคู่บางคู่ของมีนที่มีความที่แบบ ลึกๆแล้วมีความซื่อสัตย์ต่อกัน หรือเป็นคนที่โฟกัสกันและกัน เช่นอาจจะเป็นอะไม่ต้องไกล ตัวคุณตรงนี้มีน คุณอาจจะเป็นคนที่มั่นคงหรือโฟกัสหรือรักใครกับบางคนมากๆ ไม่ว่าในอดีตจะเป็นยังไงมา ไม่ว่าจะปัจจุบันจะเป็นไงมา มันจะเป็นบางคนตรงนี้ที่มีการ เขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับคนที่โฟกัสและรักคนคนหนึ่งแบบที่ไม่เบื่อ เขาเรียกว่าเป็นความรู้สึกกับคนเดิมๆได้อยู่เสมอ แล้วก็พลังงานตรงนี้มีไพ่หนึ่งไม้เท้ามี passion เนี่ยมันมี passion อยู่ตรงนี้นะคะ มันมีเคมีและ passion อยู่ตรงนี้กับชาวใครก็ตามแต่ที่มีนเกี่ยวข้อง ทีนี้เดี๋ยวมาดูพลังงานของไพ่สวยนะเนี่ย เดี๋ยวมาดูพลังงานของ energy ตรงนี้หน่อยสิว่า ในเซตที่2ไพ่จะเป็นยังไงเนาะของชาวมีนนะคะ มาดูหน่อยสิว่าพลังงานของคนที่ energy ที่ส่งมาถึงมีนนะคะ พลังงานความรักพลังงานของ energy ของชาวลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์มีน พลังงานในเรื่องของความรักของคุณเกี่ยวข้องกับใครมีอะไรยังไงถึงพวกคุณบ้าง พลังงานของ energy ความรักของพวกคุณ คนรักของพวกคุณ ไม่ว่าจะเป็นใคร ไม่ว่าจะเป็นใคร ไม่ว่าจะสถานะอย่างไร มีพลังงานอะไรถึงพวกคุณบ้างที่เกี่ยวกับความรักของชาวมีนตรงนี้ พลังงานเป็นยังไงบ้าง พลังงานในเรื่องของความรัก พลังงานในเรื่องของความรักของชาวมีนเป็นยังไงบ้าง พลังงานในเรื่องของความรักของชาวมีนเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยไพ่ได้ซ้ำอ่ะ ไพ่ได้ซ้ำ เดี๋ยวบอกเป็นใบสุดท้าย เพราะมันเป็นใบสุดท้ายค่ะ อ่ะ มีไพ่ใหญ่ Major Arcana ขึ้นมาอีก2ใบ แล้วก็1ใน2ใบเป็นไพ่ซ้ำด้วย ลองทายดูซิว่าเป็นไพ่อะไร เมื่อกี้มีไพ่ที่ขึ้นมาแล้วในชาร์ตแรกคือ มีอยู่3ใบ มี The Sun Hierophant แล้วก็ Magician มันมีไพ่หนึ่งตรงนี้ซ้ำขึ้นมาอีก1ใบนะคะ โอเค มาดูตรงนี้ก่อน ไพ่มี2เหรียญ เนี่ย มันเป็น energy ของบางคนที่มีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความรักที่ไปและมา มาและไป มีนตรงนี้เกี่ยวกับพลังงานของคนที่ว่าเคย คุณกับเขาเคยมีการแบบว่า พัดพากันออกไป แยกย้ายกันออกไป แล้วก็วนเวียน เป็นรักที่มีความวนเวียนอยู่ตรงนี้สำหรับบางคน หรือพลังงานตรงนี้เนี่ยคู่ของบางท่านตรงนี้ของชาวมีนเป็นคนที่กลับมาหากัน เพราะอะไรดูนะมันเป็นไพ่5ถ้วย 5ถ้วย7เอามาพูดเลย5ถ้วย7ถ้วย5ถ้วย7ดาบ5ถ้วย7ดาบมันคือว่ามันเป็นรักพวกรักเก่าๆรักที่เคยทำผิดต่อกันรักที่มีความเสียใจอะไรบางอย่างคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่า มีใครบางคนมาทำอะไรกับคุณมีใครมาทำอะไรกับชาวมีนและเจ็บชอกช้ำเสียใจเขาเรียกว่า เสียใจ มีคนรักที่เรารักที่เราแคร์ที่เราแบบโฟกัสที่เรารอคอยมาทำให้เราเสียใจทำให้เรารอคอยหรือทำให้เรานึกถึงอะไรก็ตามแต่มันก็ยังจะเป็นคนที่ยังแบบว่าโฟกัสกันและกันหรือว่ายังรอคอยอะไรแบบเนี้ย เนี่ยพลังงานตรงนี้มันมี energy แบบนี้มันเป็นคนที่ว่าอาจจะเป็นใครบางคนที่มาทำกับคุณหรือเป็นชาวมีนบางท่านที่ทำอะไรบางอย่างกับคนอื่นก็ได้นะคะพลังงานเป็นพลังงานกลับกันได้ คือมันจะมีบางคนตรงนี้ที่ มีความเสียใจรู้สึกผิดในอดีต หรือคนที่ยังมีเรื่องในอดีตที่อยู่ในใจและไม่เคยหายออกไปจากความรู้สึกของคุณ มันมีพลังงานนี้แล้วมีนตรงนี้บอกเลยว่าเป็น คือบอกตรงว่ามีในคลิปเนี้ยเป็นคนที่มีอะไรบางอย่างในความรักที่แบบว่า ค่อนข้างจะรู้สึกแบบ มีความเจ็บในอดีตหรือมีความทรงจำในอดีตที่มีใครที่ว่าเขาเรียกว่าเป็นลักษณะที่ มีบางอย่างที่แบบอย่างเช่นความสัมพันธ์ที่เคยมี third party มาความสัมพันธ์ที่แบบว่าเป็นใครที่แบบว่าไม่ได้จริงใจจริงจังกับคุณมาในอดีตหรือคนบางคนตรงนี้มีนตรงนี้เจอเหตุการณ์แบบนั้นที่เกิดขึ้นมา ที่มันยังมีผลในเรื่องของความรู้สึกถึงตอนนี้ด้วยสำหรับบางท่าน ทีนี้พลังงานตรงนี้นะคะ มีไพ่ใหญ่อีกใบหนึ่ง Chariot พลังงานนี้เกี่ยวข้องกับกรกฎได้เป็นมีนที่เกี่ยวกับธาตุน้ำด้วยกันเอง และตรงบางท่านตรงนี้เกี่ยวกับพลังงานที่มีพลังงานของ energy ที่เป็น ต่างชาติได้ด้วย หรืออีกในหนึ่งคือคนในเครื่องแบบได้ด้วย หรือคนที่ทำงานมีการเดินทางไปไปมามาต่างประเทศ ประเทศไทย ประเทศนู้น ประเทศนี้อะไรก็ตามแต่ หรือ overseas ก็ได้ หรือคุณอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบ เครื่องแบบที่เป็นแบบว่า แบบเนี้ย เครื่องแบบทหารตำรวจ เครื่องแบบอะไรก็ตามแต่อะค่ะ ที่มันเป็นลักษณะที่ว่าแบบ ดูเป็นenergy ของงานที่มีทรงคุณค่า มีเกียรติ มียศ มีอะไรแบบนี้ก็ว่าไป ไพ่ตรงนี้ใบสุดท้ายที่ได้ซ้ำคือไพ่นี้ ไพ่นี้นะคะ นี่ Magician ถึงแม้ว่าจะเป็นคนละใบคนละสำรับ แต่มันคือไพ่เดียวกัน Magician เป็นไพ่เลขหนึ่งเห็นไหมคะ เลขหนึ่ง นี่ก็เลขหนึ่ง แล้วก็นี่ก็เลขหนึ่งเห็นไหม เป็นไพ่เลขหนึ่ง เพราะฉะนั้น มันคือ energy ที่ว่าจังหวะความรักของมีนตรงนี้เป็นช่วงจังหวะเปิดทางมากๆ meaning หรือ main หลักในคลิปนี้ไข่จะตั้งให้เป็นคลิปที่ว่าเป็นพลังงานที่เปิดทาง โชคที่เปิดทางในทางที่ดีของความรักของพลังงานของมีนที่ตรงกันกับคลิปนี้ค่ะ หรือลิงก์กันกับคลิปนี้โดยตรง ทีนี้เดี๋ยวมาดูพลังงานของ energy ของที่ไข่แถมให้ เซตข้อความนะมาดูซิ ว่าเซตข้อความตรงนี้เป็นยังไงบ้าง เซตข้อความ ขอมาดูหน่อย พลังงานข้อความแถมให้ เป็นคลิป 12 ราศีที่ไข่แถมไพ่ข้อความให้นะคะ ขอดูข้อความจากคนรักปัจจุบันตรงนี้ของชาวมีนหน่อยว่า คนรักปัจจุบันของชาวมีนมีพลังงานอย่างไรถึงคุณบ้างเอ่ย คนรักปัจจุบันของชาวมีนมีพลังงานอย่างไรถึงคุณบ้างคะ Trigger Happy So Unfair มันคือพลังงานที่ว่าเรื่องราวต่างๆในความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นของคู่รัก ของชาวมีน มันเป็นพลังงานที่ว่ามันเป็น energy บางอย่างที่เขาเรียกว่าเหมือนช่วงจังหวะบางอย่างที่ จริงๆแล้วมันอาจจะมีบางคนที่อยากจะมีความสุขกับคุณ คุณอาจจะอยากมีความสุขกับเขา แต่พลังงานบางอย่างที่เกิดขึ้นมาในอดีต หรืออาจจะเป็นพลังงานของคนบางคู่ในปัจจุบันด้วยที่มีผลกับ5ถ้วยกับ7ดาบโดยตรงโดยเฉพาะ7ดาบ มันคือพลังงานของจังหวะที่ว่าความสุขหรืออะไรก็ตามแต่มันยังมีพลังงานที่มันยังไม่ใช่จังหวะ แล้วมันเป็นพลังงานหมายถึงกับว่าเขาเรียกว่าโชคชะตาเล่นตลกกับบางคนตรงนี้ด้วยนะคะ ทีนี้พลังงานตรงนี้มาดูซิว่า พลังงานของคนรักเก่า คนรักเก่าของชาวมีนตรงนี้มีความรู้สึกอย่างไรกับคุณ คนรักเก่าของชาวมีน มีความรู้สึกยังไงกับคุณคะ คนรักเก่าของชาวมีนมีความรู้สึกยังไงกับคุณ Oh my god, you mean the world to me ค่ะ คนที่เป็นคนรักเก่าต่อกัน มีความรู้สึกที่เป็นแบบว่ามีความสำคัญต่อกัน และคุณคือโลกทั้งใบของกันและกัน คุณคือโลกทั้งใบของเขา เขาคือโลกทั้งใบของคุณ อะไรก็ว่าไปนู่นนี่นั่น ทีนี้พลังงานของ energy ของรักในอนาคตของบางท่านตรงนี้ รักในอนาคต future love ของชาวมีนตรงนี้นะคะ future love ของชาวมีนตรงนี้โดยเฉพาะคนโสด ข้อความของคนโสดที่เป็นรักในอนาคตของคนโสดตรงนี้ มีข้อความอะไรถึงคุณ I'm scared it's too risky มันจะเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่า energy ตรงนี้อาจจะเป็นพลังงานของตัวคุณก็ได้ ที่มีผลถึงพลังงานลักษณะที่ว่ามันเป็นพลังงานของคนที่เจอความรักอะไรบางอย่างลบๆ หรือแย่ๆมาแล้วเป็นความกลัว หรือรวมถึงใครบางคนตรงนี้ที่ว่าคนรักในอนาคตของพวกคุณเนี่ย ไม่ว่าเขาจะเป็นคนเก่าที่กลับมาหรือเป็นคนใหม่ที่เป็นแบบ new brand เข้ามาเป็น future ของคุณเลย มันเป็นพลังงานที่มันยังมีบางอย่างที่เป็นจังหวะที่มันยังแบบยังไม่ใช่ แล้วก็ยังจะมีบางอย่างที่เป็นลักษณะที่ว่ามันยังเป็นความกลัว ความไม่พร้อมในความรัก เป็นความที่ว่ามันยังไม่ใช่จังหวะของการแบบทุ่มเทหรือทุ่มชีวิตไปกับความรัก 100% สำหรับบางคนตรงนี้ แต่ขอให้มีความเชื่อมั่นไว้ trust in the infinite possibility เชื่อมั่นในความเป็นไปได้ของความรักไว้นะคะ ตรงนี้ ทีนี้ไข่เอาพลังงานบวกมาให้แล้ว ไพ่ใหญ่ๆ สวยๆ ดีๆ ขึ้นดีมาก แล้วก็โดยเฉพาะมี The Sun ด้วยนะ มี Magician ซ้ำถึง2ใบ Magician เป็นไพ่พลังงานที่ฟ้าหรือเทพหรือพลังงานบวกเปิดทางมากๆนะคะ มารับพลังงานบวกกันเยอะๆนะสำหรับคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ดีมากๆของชาวมีน ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ชาวมีนแล้วก็รักษาสุขภาพเยอะๆ มีสติกับทุกอย่างแล้วก็ไม่ต้องกังวลหรือไม่ต้องตื่นกลัวอะไรมาก รักษาสุขภาพของตัวเองให้ดี ใช้ชีวิตแบบที่มีความสุข ใช้ชีวิตแบบทุกโมเมนต์ให้มีค่าและมีความสุข เพราะทุกเวลาเป็นเวลาที่สำคัญ ทุกวินาทีเป็นอะไรที่สำคัญมาก เราจะได้ไม่เสียใจในภายหลังทำทุกวันและทำทุกวินาทีให้ดีที่สุด ทีนี้ถ้าใครที่ต้องการจะดูดวงทักมาจองคิวดูดวงส่วนตัวที่ไลน์ของไข่ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ยังอยู่ด้วยกันตรงนี้ แล้วเดี๋ยวไข่เอาพลังงานบวกให้อีกนะคะ รู้สึกว่าจะมีบางคนแอบจะออแออีกแล้วนะคะ เดี๋ยวแวบไปดูลูกก่อนนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ มีนบ๊ายบายรักนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย